ขออนุโมทนาบุญและชื่นชมกับญาติธรรมผู้มีความสนใจพระบาลี ในรายการ ภาษาบาลีไม่ยากอย่างที่คิดโดยทางเพจและ YouTube พระมหาณัฐภัทรฐิตวชิรเมธีจักมาทำหน้าที่ในวันนี้ เรียนภาษาบาลีในส่วนของสมาสหรือเรื่องของสมาส สมาสก่อนนั้นเราท่านทั้งหลายเรียนไปแล้ววันนี้ก็จะมารู้หรือศึกษา สมาสในเรื่องของอัพยยีภวสมาส อัพยยีภวสมาส สมาสที่มีพวกอัพยศัพท์อยู่ด้านหน้า และใช้เป็นบทประธานของสมาส แปลจาก แปลจากหน้าไปหาคำหลังชื่ออัพยยีภวสมาสมีสองอย่างคืออุปสัคคปุพพโกนิปาตปุพพโก อัพยยีภวสมาสสมาสที่มีอุปสรรคหรือนิบาตอยู่ข้างหน้า ชื่ออัพยยีภวสมาส นั้นอุปสัคคบุพพโกก็คือสมาสที่มีอุปสรรคเป็นบทหน้า นิปาตปุพพโกคือสมาสที่มีนิบาตเป็นบทหน้าฉะนั้นต่างกันอย่างนี้มีอุปสรรคกับนิบาตอยู่ข้างหน้า มีอุปสรรคก็ดี นิบาตก็ดีเห็นศัพท์สมาสนี้ให้นักศึกษารู้ทันทีว่าเป็นอัพยยีภวสมาสเช่น อุปสัคคบุพพโกอัพยยีภวสมาสก็จะมีรูปวิเคราะห์ว่า นครสะสมีปังอุปนครัง ที่ใกล้เคียงแห่งเมืองชื่อใกล้เมือง ทะทรสะภาโวนิทรถัง ความไม่มีแห่งความกระวนกระวายชื่อความไม่มีความกระวนกระวาย โทสัสสะอภาโวนิโทสัง ความไม่มีแห่งโทษ พยสะอภาโวนิพยังความไม่มีแห่งภัย วาตังอนุวัตตตีติอนุวาตัง ยังวัตถุสิ่งใดย่อมเป็นไปตามซึ่งลมเหตุนั้นตามวัตถุนั้นชื่อว่าตามลม วาตัสสะปฏิวัตตีติปฏิวาตัง สิ่งใดย่อมเป็นไปทวนตอบแก่ลมเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าทวนลม อัตตานังอธิวัตตีติอัจฉตัง สิ่งใดย่อมเป็นไปทับซึ่งตนเหตุนั้นสิ่งนั้นชื่อว่าทับตนตัวอย่างที่ว่ามานี้ คือ อุปสัคคบุพพโกอัพยยีภวสมาส ในสมาสที่สองนิปาตภุพโก เราเรียกว่าอัพยยีภาวสมาสนิปาตภุพโกตัวอย่างที่หนึ่ง วุฒานังปฏิปาติยถาวุฒัง ลำดับแห่งคนเจริญแล้วทั้งหลาย ชื่อว่าตามคนเจริญแล้ว ปฏิปาติแปลว่าตามลำดับ หรือตามแปลได้ทั้งสองอย่างปฏิปาตินะแปลว่าตามหรือลำดับ ชีวัสสยตโกปริเฉโท ยาวชีวัง กำหนดเพียงไรแห่งชีวิตชื่อเพียงไรแห่งชีวิต กาลสะตัตตโกปริเฉโท ตาวกาลัง ยาวะแปลว่าเพียงใด ปัปพตสะติโรติโรปัปพตังภายนอกแห่งภูเขา นครสะพหิพหินครังภายนอกแห่งเมืองปาสาทัสสะอันโต อันโตปาสาทังภายในแห่งปราสาท พัตตสะปัจฉาปัจฉาพัตตังภายหลังแห่งพัด นี้เป็นตัวอย่างในส่วนของนิปาตปุพโก อับยยีภวสมาส ในส่วนต่อมาข้อควรจำในอับยยีภวสมาส หนึ่ง บทหลังเป็นอุปสรรคหรือนิบาต สอง บทหลังหรือบทสำเร็จต้องเป็นนปุงสกลิงเอกวจนะเท่านั้น สาม เวลาแปลบทปรงของสมาสนี้ จะต้องแปลอุปสรรคหรือนิบาตก่อนศัพท์นามนาม สี่ เวลาตั้งวิเคราะห์จะใช้อุปสรรคหรือนิบาตตั้งเลยก็ได้ จะใช้ศัพท์อื่นที่เป็นนามนามหรือเป็นศัพท์กิริยากิจแทนนามบ้างก็ได้ ฉะนั้นในส่วนข้อความจำข้อต่อมา ห้า ในรูปวิเคราะห์ต้องใช้ศัพท์อื่นแทน อุปสรรคหรือนิบาตดังนี้ศัพท์ที่ใช้แทนอุปะ อุปะนั้นใช้สมีปะแทน นิ ใช้อภาโวแทนอนุใช้อนุวัตติแทน ปฏิใช้ปฏิวัตติแทนอธิใช้อธิวัตติแทนยถา ใช้ปฏิปาติแทนยาวะใช้ยัตตโกแทน ตาวะใช้ตัตตโกแทน กีวะใช้ตัตตโกกิตตโกแทน ฉะนั้นในสองของอุปสรรคหรือนิบาตเมื่อนักเรียนเจออุปสรรคเหล่านี้เวลาในรูปวิเคราะห์เราจะต้องใช้ศัพท์เหล่านี้เป็น ศัพท์แทนในส่วนของรูปวิเคราะห์ หก อุปสรรคมีรูปวิเคราะห์สองอย่างคือใช้นามอื่นบทเดียวเป็นประธานในรูปวิเคราะห์ นะ ใช้ในรูปวิเคราะห์หนึ่ง นิปาตบุพกะมีรูปวิเคราะห์สามอย่าง ที่มีนามอื่นบทเดียว ใช้แทนนิบาตเช่นวุฒานังปฏิปติหนึ่ง ที่มีบทอื่นหลายบทใช้แทนนิบาตจึงใช้ความหมาย เท่ากับนิบาตในบทปรงเช่นชีวกัสสะยัตตโกปริเฉโทยวชีวังหนึ่ง ที่ใช้นิบาตอันมีเนื้อความเป็นประธานในรูปวิเคราะห์ได้ แต่วางไว้ด้านหลังเวลาเข้าสมาส เอาวางไว้ด้านหน้าเช่นพัตตสะปัจฉา ปัจฉาภัตตังหนึ่งอย่างนี้เป็นตัวอย่างเวลาเราตั้งวิเคราะห์ วิธีทำวิเคราะห์ทำอุปสรรคหรือนิบาตในคำที่สมาสจะทำได้ ให้เป็นนามนามแล้วเอาวางไว้เป็นบทหลัง ประกอบด้วยปฐมาวิภัตติ ทำบทนามนามที่เป็นบทหลัง ให้มีรูปเป็นฉัตถิวิภัตติวางไว้ด้านหน้านี้คือวิธีการทำรูปวิเคราะห์ วิธีทำวิเคราะห์อัพยยีภาวสมาส ในรูปวิเคราะห์บทนามนามแปลงท้ายคำเป็นทุติยาวิภัตติ จตุถีวิภัตติหรือฉัตถีวิภัตติอย่างใดอย่างหนึ่งวางไว้หน้าเป็นบทที่หนึ่ง ศัพท์อุปสรรคและนิบาตหรือศัพท์ที่ใช้แทนอุปสรรคหรือนิบาตซึ่งใช้เป็นบทประธาน วางไว้หลังเป็นบทที่สองบทสำเร็จให้กลับเอาศัพท์อุปสรรคหรือนิบาตไว้หน้าบทนามนามแล้วแปลงท้ายคำเป็นปฐมาวิภัตติ เอกวจนะนปุงสกลิงเสมอไปเช่น ติโร แปลว่าภายนอกเป็นศัพท์นิบาต ปัพพตะแปลว่าภูเขาเป็นศัพท์นาม สำเร็จเป็นติโรปัพพตัง วิเคราะห์ว่าปัพพตัสสะติโรติโรปัพพตัง ภายนอกแห่งภูเขาอย่างนี้เป็นตัวอย่างวิธีทำวิเคราะห์อัพยยีภาวสมาส
วันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อน ท้ายที่สุดนี้ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็ฝากไว้ใต้วิดีโอนี้ อาตมาขอให้ญาติธรรมทุกท่านมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทอญขอเจริญพร